วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำการ์ตูนขยับได้โปรแกรม EasyToon นะฮะ ก็ตอนแรกก็วาดหัว แล้วก็วาดตัวอย่างเงี้ย อยากรู้ทำไมเขาทำขยับได้ ก็เนี่ย มันก็จะสมมติอันนี้คือคีย์บอร์ดของคุณ มันจะมีตัวอย่างนี้อยู่ ให้คุณกดตรงเนี้ย มันจะเป็นลูกศรเงี้ย นั่นแหละแล้วคุณก็วาดไปแล้วคุณก็กด พอกดเสร็จแล้วคุณก็ วาดย้ายทับไอ้สีม่วงเนี่ย วาดยังไงก็ได้ วาดเนี้ย วาดอย่างเงี้ย วาดเงี้ย เนี่ย จำก็จะรู้ใช่ไหมฮะ ก็ ปรับให้มันช้าก็ได้ ไม่ต้องเร็วเกินไปก็กดไปที่ อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้อะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษยังอยู่ป.4 อยู่เลย ก็ปรับให้ได้เป็นเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้า มากๆมันจะ ช้านะ แบบ ว่าเอา132เนี่ยมันก็จะช้ามากๆ ก็อย่างเงี้ยฮะถ้าอยาก สมมติ ใหม่ก็ใหม่ เหมือนนั้นนี่ สมมติคุณอยากวาดฉาก เอามา ก็อันนี้ตรงนี้ นี่คือ มันจะเป็นเส้นอะอันเนี้ยเวลาคุณกดคลิกขวา มันก็จะลบให้ดูนะ เนี่ย พอคุณอยากวาดฉากก็วาดอย่างนี้ สมมติคุณวาด อะไรก็ได้ ปุ๊บ ปุ๊บแล้วคุณก็กดเมม แล้วก็กดคนปุ๊บ เนี่ยอยากถามว่า จะเริ่มใหม่แต่ทำไมต้องเขียนใหม่ต้องจำเป็นต้องเขียนใหม่ไหมอะ ก็ไม่ต้องเขียนหรอก เราต้องมานั่งวาดใหม่ใหม่ไหมเนี่ยไม่ต้องวาดหรอก เราก็แค่ว่าจบตรงเนี้ยปุ๊บ แล้วก็กดคลิกขวากดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายแล้วก็กดตรงนี้แล้วมันก็จะมาให้ ครับ ก็แค่นี้ฮะ ก็ถ้าสมมติเขียนจบแบบเนี้ย ก็ทำอย่างนี้ มันจะเป็นสีอย่างเงี้ย โอเคนะฮะ ก็ บายฮะ บายฮะ